เต็ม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 
กำลังอุ่นแนวอยู่แนวกินพี่น้องแม่เอาใหม่ได้เปิดใหม่สบายไหมแม่
คุณแม่คะ
สบายดีจ้ากำลังสิกินข้าวแรง
เอาน้ำตาลซุ่มเฮาเบิดติ
หน่วยเอาน้ำตาลเบิดเลย ตัวเองบ่หามา
บ่ฮู้
ถ้าต้องเว้นในก็มีน้ำตาล
อันนี้กำลังอุ่น ปิ้ง
ซื้อกับเขาวมาแต่ในเมืองพี่น้องไม้ละสิบบาท
ปิ้งเอ็น ทางนั้นกำลังจะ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 
กำลังสิตำชุมเฮาน่ะมักตำยามมื้อแลงเพราะว่ากลางเว็นมันอยู่ไผอยู่มันบ่ได้อยู่พร้อมกัน สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนค่ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ
สบายด
มื้อนี้
ี
บ่ได้ถ่ายคลิปเบิดมื้อถือว่าพักผ่อนเพราะว่ารู้สึกบ่ค่อยสบาย มันบ่มีแรงนี่คือสิเป็นไข้ก็เลยนอน เข้ามานอนอยู่บ้านกับสิหวานเบิดมื้อค่ำอยู่ร้านมีแสง อ้าวน้ำตาลชุมเฮาน่ะ
ปาด
อืมอย่างว่า
ขิตะมันแข็ง มันต้องตำเอาออกไหม
พอแล้ว
ยังบ่
แต่ก็ไปเอา สี่สิบพัน
ลง
มันมีไข่อยู่เหรอชมพ่อเขาบอกว่าบอกเอาไข่เด้อเพราะว่าสิบห้า
สบายไข่
บ่ได้ยิน
คันมีไข่เลยจ้ะ
เขาบ่มักไข่คันบ่มีไข่นะสิบพันคันมีไข่นะสิบห้า
แม่น
เขาเอาบ่เอา
คือจั่งว่าเดี๋ยวนี้นะคันใส่ไข่นะซาวพันละได้
ข้อยบ่ใส่ไข่เด้อ
น่าจะบ่มีนะ
อีพ่อว่ามี
ถ้าใส่ไข่มันต้องอีกราคาหนึ่ง
ประมาณซาวนี่เนาะ
โอ้
ไปเอามะนาวไปเอามะนาวมา
โตกันกินบ่ได้มีไข่
มาสิมาเบิ่งไกลๆเปิดแล้วยังมา นี่อย่ามายืนขึ้น ยืนขึ้น เออ นั่นแหละ นี่ทุกคน อันนี้น้ำมันเราใส่บักถั่วด้วย
มากอกมาแล้วบ่
มะกอกบ่ใส่ดีกว่า ใส่ละ
มันดำ อันนี้ไม่เอาลงก่อน
มักขนาดคันตำยามมื้อแลงนะแม่น
โอ้
ปาดออกนอกหกนำเก็บใส่ก่อนนะ มันสะอาด
มันแพง
มันสะอาดอยู่ เราก็จะคน มันแจ้งบ่ได้ตำหล่นจักว่าฝีมือตกแล้วบ่จัก
เอออายุเขาหัน
นี่
บ่ได้อุ่น
ผักอันนี้ใส่จุกๆเลยเพออยู่สวนเรามีอยู่แล้วเนาะทุกคน ความจริงสากหามาจับซื่อๆแต่ว่าใส่นะคนเอาอยู่นี่เรียบร้อยบ่มีการซีมอีก ผักแหละ ว้าวสายฮอตจานพร้อมเสิร์ฟค่ะอืม
ว้าว ไม่ใช่พวกนั้นแม่
อืม
อืม
โอ้โอ
มาเด้อกินข้าวแลงนำกันคน อันนี้อีแม่เพิ่นพัด ผัดเนื้อ
แกะ ผัดกระเพาะใช่ไหม
ใส่บัดข้าวโพด เราหลีมาแต่สวนเพราะว่ามันมันเกิดแซมกันเนาะ
มันเป็นแผลก็เลยเอา
อืมอันนี้แหละอาหารแรง
ยันบ่เป็นใน
มาเด้อจ้า กินข้าวแรงน้ำกันพี่น้อง
กินข้าวแรงแล้วพี่น้องข้าวอ่อนกินกระแซ่บ
ข้าวแรงเพื่อได้กินแบบมันย่อมมันย่างเดี๋ยวคืออาหารวงอาหารว่างมันแบบจักสิกินหยัง
ผัดดอกมะกะโพดก็แซ่บ
แต่ว่าอยากอะไรแซ่บๆ
ปกติเขาต้องผัดจืดมันจังแซ่บ
อืม
แต่อยากผัดเผ็ดเลยมัก
ผัดใส่อัน
แบบนี้ บ่มักอันชูจืดๆ
มันเห็นเฮาอยู่บ่ ผัดและหั่นพริกใส่ซื่อๆสิบ่ต่างกัน
แซ่บอยู่ปะมันผูกหนักบ่แม่
ที่มาที่ไงนะบริญญากันปลูกนะ
มักโพด
เขาขายโลละสามพัน
อืม
อันนี้ปิ้งไส้นะ
เขาบ่ชื่อดอกบ้านเฮา
ขีดละสามพัน
ชื่อ
อืมคนบ่เคยกิน
อย่าปลูกหลายปลูกซ้ำกินพอสองต้น
อืม ผู้ลงคนเขาก็ไปนะ
ได้กินแต่คนเคยไป
อืม
เฮ็ดในบ้านแกงโดะนะเขาปลูกไว้ถ้าสามพันนะเฮ้ย
คือกันกับมักสะกอตน่ะบ่จักจะอิหยังมักสะกอตวะบ่เคยกิน
เอาที่ดินใส่กระสอบเขาคงจักแต่บักผักแม่
อืม
คันไผบ่เคยไปทำงานหรือว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยน่ะสิบ่รู้แนวกินเนาะเพราะว่าบ้านเรามันบ่เคยมีเดะ
แล้วก็บ่รู้วิธีเฮ็ดกิน เราเคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วก็เขาพากินแบบนั้นแบบนี้มาแล้วก็อยาก
บ้านเฮาอะกินแต่แกงกับปิ้งต้มเนาะ
อืมก็นี่คือหมกถั่วลันเต่าในบ้านเฮาก็บ่ได้มีขายน่ะคันเฮาสิปลูกขายนี่เขาบ่จักแนวเฮ็ดกิน
อืม
เขาบ่ซื้อ
เขาเอาเบาๆติ๊บออกมามันเป็นเขาวเย็นมาแข็ง
นั่นน่ะมันก็เดี่ยง
โอ้ติ๊บผม
อืมเดี๋ยวชิมดู
คือกันละ
เป็นอะไร
โอเคก็จะกินนะกินข้าวก่อน มันสิเช้าแซ่บ
อยู่อย่าเพิ่นพัดเด้อพี่น้อง
มันเห็นเบิดแหละเลี้ยวน้ำมันมันบ่ได้เห็นคนดอกอื้อเหยาะไอ้แตะหมู่เลี้ยว
นี่ฮอมันหมักมานอนหันอะ
มันสายมันก็ขึ้นเลย
แม่นบ่
อืมหยอกกัน
หายมันเยอะ
เอา
มันยากเมื่อกี้
เมื่อวานเขาไปจกแถวเพื่อนออกเพื่อนเขาจะหลอกจากแหลกบนไก่นอนเอิญหายของเพื่อน
มากระตุนบ่
มันเคยกินไข่ไข่เป็ดเก่าหน่อยเรือเรือแปดหน่อย
ไปไหน
แกใหม่ก็
เฮ็ดงานเลยเนาะมันก็มีงานเฮ็ดมืดกับไป
มาอีกแล้ว
แก่แค่
งานไปด้วย
เสือบ่
อืมคือจะปีแปดก็ซื้อแต่มันน้อยไปมันใหญ่
ก็จังอายเรามา
ไป
แต่ตื่น
เดี๋ยวนะมันจะจับ
ไอ้นี่คืออาย
อืมไปจะที่
ประหยัด
เราไปอยู่ที่คือเห็นเรียน
มึกตักฮะบอกว่าซ้ำทรงไม่ใช่ไปแล้วหลงไปเขามาไม่ได้จะหลอกจะแหลกไปนะก็จะไปจะมากไปด้วย
แซ่บๆ มันหวาน
ชิมตับหมู
ไม่ใช่ตับหมู
มันมีตับเหรอ
หัวใจอ่ะชิมหาหัวใจน้ำจิ้มก็ใส่จันลั่นอยู่
แซ่บจ้ะ
เมื่อหรอบ่
แบบว่า
ใส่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 
บลงยังเจ็บบ่
มันมี
ไปละ
ทางไปขึ้นหาตัว
ถั่วเนาะ
มีใจร้ายแล้ว
บอกให้ทิมค่ะช่องมือผัดที่ได้มาค้างไว้
หาขายอะมันมาสิ
อืม
คือใช้หาคาแล้วมาค้างไว้มันใส่ไปแกงเฮ็ดก็เลยมาผัก
เฉพาะสวรรค์เรามีเขียดหน่อย
ใช้เฮ็ดจ้ะ
เอาเบิดเบิ่ง
เอาเห็นตัวหนึ่งไอเดือยนะมาหลอกขายเขียนเอาไว้ที่ยาย
อย่าไปซื้อได้บริยากลูกเอ้ยเขียดนะคันโมก
บันน้ำ
ก็บ่อยาก
ตายคาตู้ต้องซื้อมาแกงก็อิ่มมกก็อิ่ม
นี่วิธีกินที่ถูกต้องอืม
อืมใส่มันเขาแหล่เนาะ
มันง่าย
เดี๋ยวเขาเสียเอา
อืม
ไปลงตลาดขายพวกนั้น
ไป
หักรอบแล้ว
มีคนขายบ่
ผู้ขายปิ้งไก่ขายแต่ปิ้งไก่อย่างเดียวเลยเดี๋ยวบ่ได้ขายแนวอื่นอีก
กระเทินได้ปิ้งไงก็บ่เอาแนวอื่นมาปิ้งหรอก
อืม คันแม่นปิ้งหลายแนวหั้นเด้บางคนสิบ่กินไก่แล้วก็
มันเลือกนี่กินหมู
เราก็กินแบบมาเขาผสมพันธุ์ให้หลายอย่างหั้นนะ
เขาขี่ขานเขาเมื่อย
อืม
มันยาก
เมื่อยแหละคั่วไก่น่ะก็พอแห้ง
เพิ่นหนีบแล้วก็เลิกดื่นทั้งคืน
เข้ามือหาโตหกโตคั่วไก่
เซียนแล้วแม่
ไปแม่เห็ดนี่ปะไป
มาแล้วบ่ดมลืมใส่ผัก
เอาเบิดบ่
อืม
ข้าวติดหม้อตะกี้หุงข้าวกันข้าวติดหม้อเลยญาติกันแท้จะได้หอมข้าวไผแม่หม้อมันแหมเรื่องเอาหอย
ตัวนี้เด้อ
ตะกี้นะอยู่ศูนย์พัดไปอยู่แล้วโอ้ก่อน
ตะกี้หุงก็บ่ได้หุงหม้อไฟฟ้าบ่ได้มี
อันนั้นมันหอมเลยเนี่ย
หุงใช้พื้น
หอมเตาอะ
หุงบ่เป็นมีแต่ไผแม่หม้อแหล้ว
มาถามมักฮุ้งใส่มะพร้าวใส่น้ำตาลให้กินตะกี้
อือมันแซ่บหอม
เดี๋ยวนี้คือบ่เห็ดวะ
หอมกะทิ
เราลืม
เห็ดเบิ่งว่าแม่
อย่าอย่าอย่าค่ะมันก็หอมก็บ่ลื่นเขาก็เขาชักขยาหั้นแหล้ว
แบบตาล
อื้อซ้ำก็ว่าเฮ็ดอันนั้นตะกี้ขนมแบบนั้นเลยแซ่บ
โดนๆเฮ็ดเท่านั้น
เป็นระบบกินข้าวต้ม
ฮะสมัคร
ทุกคนนี่กินโตมาเลย
โอ้ยจะมันเฮ็ดเผ็ดเด้
ซื่อ
อืม
อืมแม่บอกให้เอาเผ็ด
มันคือของพริกแห้งอืม
เชี่ย
เอาเค้กเลยนะฮะ
จนจ้ะ
ๆกดนำมาเลยเด้อ
กินข้าวก่อน
แนวนี้เรียกตะกี้อีนะพวกให้มาเอานะบ่มาอีหยังตลอด
บ้านให้เดิน
จนนะดุใหญ่
สุกบ่มี
เวลาเธอออกแต่เฮือนแล้วมันเธอปิด เธอต้องเห็ดเป็นโมง
จองไว้เลยตั้งแต่ผู้เข้าไปปักซอง เออนอเออนออยู่ไปหน้าเด้อคน
อืมเผ็ดแล้วกินไปบ่รอด
มีน้ำเย็นอยู่
ไม่จะนำก่อนในตู้เย็น
บ่เคยให้
ไปพออายุน้ำ
ไม่มีเวลาให้นะ
แม่อายุน้ำ
กินแห้งเผ็ด
นี่ ถ้ากินเธอเดียว
กินแล้วมันอยากอิ่มเลย
อันนี้คือบ่แซ่บ
เอาคือปิดไปบ่บอกสิกินซะ
เริ่มกล้องก็
เปิดอยู่เปล่าเมื่อคืนเนี่ยไอ้นี่ เออเลี้ยงมา
โอเคแล้วทุกคนเนาะ
กินเบียร์
คลิปนี้ก็คือซีขออนุญาตลาเลยเด้อขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์พี่น้องจังไดก็ฝาก เป็นกำลังใจให้เบิ่งโฆษณาให้ในเด้อค่ะเนาะไปแล้วสบายดีพอกันคลิปหน้าเด้
สบายดีจ้า โอ้ย ได้กินแล้วผักกะหล่ำกะหล่ำนะอันนี้กะคมนี่
อ